I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เหยี่ยวข่าวสายแมนยูมาเองเปิดชื่อ ยี่สิบเอ็ด นักเตะอาจลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ สตาร์มาพืบทั้งราฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กไกวร์กาเซมิโลมาคัสแรชฟอร์ดแอนโทนีและเจดอนซานโชนะครับล่าสุดนะครับเหยี่ยวข่าวคนดังสายปีศาจแดงได้ทำการเปิดชื่อ ยี่สิบเอ็ด นักเตะอนาคตไม่แน่นอนกับทีมปีศาจแดงแล้วในตอนนี้ล่าสุดนะครับซามูเอลลักเฮิมนักข่าวสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่น่าจะมีการยกเครื่องนักเตะครั้งใหญ่นะครับในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ท่ามกลางอนาคตที่ยังไม่แน่นอนของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ด้วยเช่นกันโดยเหยี่ยวข่าววงในของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยว่ามีนักเตะถึง ยี่สิบเอ็ด คนนะครับที่อาจจะไม่ได้รับประกันว่าจะมีอนาคตในโรงละครแห่งความฝันต่อในฤดูกาลหน้าและอาจจะต้องอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ทันทีโดยสตาร์ที่อยู่ในข่ายก็มีอย่างเช่นราฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กไกวร์คริสเตียนอีริกเซนกาเซมิโลมาคัสแรชฟอร์ดและแอนโทนีเป็นต้นนะครับส่วนพวกนักเตะที่โดนปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวอยู่ในเวลานี้อย่างเจดอนซานโชดอนนี่ฟันเดอร์เบกฮันดิบาลเมสบี้เมสันกรีนวูดและฟาคุนโดเปเยสตี้ก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอนเช่นกันว่าจะได้กลับมาร่วมทีมปีศาจแดงอีกครั้งก็ถือว่าล้างบางกันยกใหญ่เลยนะครับสำหรับในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับมาแต่ใสอีกผีปิงม็อกต้าเสียบเก้าอี้แทนเอริกเทนฮากล่าสุดนะครับทอล์กสปอร์ตสื่อลูกหนังได้รายงานว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมองไปที่ติอาโก้ม็อตต้านายใหญ่ของโบโลญญาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่จะเข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยในตอนนี้เอริกเทนฮากกำลังกดดันอย่างหนักนะครับหลังจากพาทีมพ่ายแพ้สองเกมรวดในพรีเมียร์ลีกทำให้โอกาสติดท็อปโฟร์ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกดูห่างไกลออกไปโดยรายงานล่าสุดจากทอล์กสปอร์ตได้ระบุว่าในตอนนี้เซอร์จิมแรดคลิฟและเหล่าบรรดาผู้บริหารชุดใหม่ของทีมปีศาจแดงเริ่มต้นหาไอเดียในการนำมอตต้ามาแทนโค้ชชาวดัตช์ตอนจบซีซั่นนี้หลังจากผู้บริหารบางรายประทับใจผลงานของกุนซืออิตาลีในเซเรียอาอิตาลีในตอนนี้โดยเทรนเนอร์วัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้พาทีมโบโลญญามีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกโดยในตอนนี้โบโลญญาหลังอยู่อันดับสี่บนตารางคะแนนนะครับจากการมี ห้า ห้าสิบเอ็ด แต้มก่อนที่จะลงสนาม สิบเอ็ด นัดสุดท้ายนำ อาร์ เอส โรม่าที่ตามหลัง สี่ คะแนนโดยมอตต้าได้รับความสนใจจากหลายทีมชั้นนำของยุโรปเช่นกันนะครับนำมาโดยจูเวนตุส เอซีมิลาน บาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่จะดึงตัวไปเป็นผู้จัดการทีมในช่วงนี้ทีมปีศาจแดงของเราก็มีข่าวกับกุนซืออย่างต่อเนื่องเลยนะครับจักมาแต่ใสแต่ละมือแต่ละเว้นเพราะสื่อหลายสำนักก็เชื่อมโยงกับกุนซือหลายคนนะครับในตอนนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าในท้ายที่สุดแล้วทีมปีศาจแดงของเราจะได้ใครมาเป็นกุนซือคนใหม่หรือว่าเอริกเทนฮักจะได้ทำงานต่อไปแต่ส่วนตัวแอดมินมองว่าเอริกเทนฮักยังไงก็ไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปแน่นอนนะครับในฤดูกาลหน้าก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับว่าผู้บริหารชุดใหม่ของทีมปีศาจแดงจะดึงใครเข้ามานั่งเป็นนายใหญ่ของทีมปีศาจแดงในฤดูกาลหน้าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูสนใจคาวาลัสเคเลียอัปเกรดเกมลุกริมเส้นหลังซานโชแอนโทนีส่อแววลาทีมซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับเดลี่เมลสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าในตอนนี้ทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจในการคว้าตัวคาวิกซ่าคาวาลัสเคเลียแนวลุกริมเส้นความเร็วสูงของนาโปลีมาร่วมทีมท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของแอนโทนีและเจดอนซานโชหลังจากมีรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเตรียมขายทิ้งทั้งคู่ในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจอปัญหาในตำแหน่งปีกขวาทำให้ต้องโยกอเลฮันโดกานาโชมาเล่นแทนโดยแอนโทนีโชว์ฟอร์มไม่ออกนะครับในฤดูกาลนี้ส่วนซานโชนั้นถูกส่งยืมตัวไปที่ดอร์ทมุนด์และกำลังถูกพิจารณาขายขาดในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ทำให้ในตอนนี้มีข่าวว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังประเมินทางเลือกต่างๆนะครับโดยมีคาวิกซ่าคาวาลัสเคเลียเป็นเป้าหมายที่พวกเขาให้ความสนใจดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยดาวเตะทีมชาติจอร์เจียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วเมื่อนักเตะสามารถช่วยนาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอิตาลีสมัยแรกในรอบ สามสิบ ปีได้โดยการย้ายตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นไปได้นะครับแต่เชื่อว่านาโปลีจะเรียกค่าตัวของคาวาลัสเคเลียไม่ต่ำกว่า แปดสิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอนโดยคาวิกซ่าคาวาลัสเคเลียทำได้ดีนะครับกับบทบาทริมเส้นทั้งสองฝั่งทำให้ทีมปีศาจแดงมองว่าจะสามารถเพิ่มความหลากหลายในเกมลุกของปีศาจแดงได้โดยล่าสุดนะครับเอเจนต์ส่วนตัวของคาวิกซ่าคาวาลัสเคเลียได้เปิดเผยว่าแนวลุกในความดูแลของเขาจะย้ายออกจากนาโปลีหากว่ามีสโมสรอื่นยื่นข้อเสนอตามที่ต้นสังกัดต้องการเข้ามาแม้มีรายงานว่านาโปลีอยู่ระหว่างการเจรจาเกี่ยวกับการขยายสัญญาฉบับใหม่ของเขาแต่ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ปีกทีมชาติจอร์เจียจะย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากในเกมล่าสุดนะครับสามารถเอาชนะจูเวนตุสได้สองประตูต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วโดยในตอนนี้นาโปลีเตรียมตัวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตริโนในวันศุกร์นี้ซึ่งในฤดูกาลนี้พวกเขาทำผลงานได้ไม่ดีนักนะครับหลังอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนโดยทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังที่จะขายเจดอนซานโชและแอนโทนี ให้ได้รวมกัน แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับเพื่อจะนำเงินจำนวนดังกล่าวไปซื้อตัวควิกซ่าคาวารัสเคเลียเข้ามาทดแทน แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงนะครับคิดว่าอย่างไร เหมาะหรือไม่กับการที่จะดึงควิกซ่าคาวารัสเคเลียเข้ามาเป็นปีกคนใหม่ของทีมปีศาจแดงลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเผยความสัมพันธ์มาคัสแรชฟอร์ดกับเพื่อนผียังตึงเครียดมีรายงานว่าความสัมพันธ์ระหว่างมาคัสแรชฟอร์ดกับเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางส่วนนั้นยังคงตึงเครียดนะครับภายหลังเหตุการณ์ยันหว่างที่เบลฟาสต์ภายหลังจากเหตุลาป่วยการเมืองหลังเดินทางไปย่ำลาตียันหว่างของมาคัสแรชฟอร์ดทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพื่อนร่วมทีมโดยมาคัสแรชฟอร์ดตระเวนเที่ยวลาตีไปมากกว่า สิบสอง ชั่วโมงนะครับในเบลฟาสต์เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนทำให้เจ้าตัวขาดการซ้อมและพลาดการลงสนามในเกม เอฟ เอ คัพกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้แม้ว่าหลังจากนั้นเขาจะได้รับโอกาสหวนกลับสู่ทีมอีกครั้งและทำประตูในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แต่มีรายงานว่าความสัมพันธ์ของมาคัสแรชฟอร์ดกับเพื่อนร่วมทีมหลายรายในตอนนี้นั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับและถึงแม้ว่าเขาจะยังคงทำงานร่วมกับเอริกเทนฮากได้แบบมืออาชีพหลังมีรายงานว่าทั้งสองไม่คุยกันอีกเลยนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เบลฟาสต์แต่เพื่อนร่วมทีมบางส่วนนั้นยังคงไม่พอใจกับการกระทำของเขาอยู่จนถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นจริงอย่างที่ข่าวว่านะครับเพราะช่วงหลังมาคัสแรชฟอร์ดภาษากายค่อนข้างแย่นะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับโพสกิจผีพอทีซื้อพวกเด็กเก่าเอริกเทนฮากแอนดี้โคอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าทีมเก่าควรจะยุติการซื้อพวกนักเตะเก่าของเอริกเทนฮากเข้าสู่สโมสรได้แล้วปีศาจแดงกำลังตกเป็นข่าวเรื่องการดึงตัวมัตไทเดริกกองหลังของบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังนักเตะอยู่ในสถานะตัวสำรองของทีมเสือใต้จนมีข่าวเรื่องย้ายออกจากทีมนะครับซึ่งเอริกเทนฮากอยากได้ลูกทีมเก่าสมัยอยู่อาแจกมาร่วมงานกันอีกครั้งเช่นกันเมื่อถูกถามว่ากังวลเกี่ยวกับข่าวลือนี้หรือไม่ทางแอนดี้โคกล่าวว่าใช่เพราะถ้าเขามีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับทั้งจูเวนตุสและบาเยิร์นมิวนิกคุณคิดว่าเขาจะประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าล่ะมัตไทเดริกเป็นนักเตะอีกคนที่เคยเล่นให้กับเอริกเทนฮากและการเซ็นสัญญาส่วนใหญ่ที่เอริกเทนฮากทำระหว่างอยู่ที่สโมสรเป็นนักเตะที่เขาเคยทำงานด้วยก่อนหน้านี้พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงและมหาสมุทรก็ยิ่งใหญ่มากเมื่อพูดถึงนักเตะมีผู้จัดการทีมอีกกี่คนในพรีเมียร์ลีกที่มีแนวทางซื้อนักเตะในแบบเดียวกันโดยเฉพาะกับทีมระดับท็อปนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีการคาดว่าอินีออสสปอร์ตกำลังจะจำกัดอิทธิพลในการซื้อนักเตะของเอริกเทนฮากผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถขยายตะข่ายให้กว้างขึ้นแล้วแอนดี้โคกล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่แปดมีนาคมขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let's go. If you're ready, let me know. Let me know. Let me know. If you're ready, let me know.